ก็พูดถึงไทยกับฟิลิปปินส์เนี่ยเอาข่าวรายชื่อฟิลิปปินส์นิดนึงแล้วกัน ถ้าเอาคุ้นๆชื่อเราเนี่ย นะครับที่เล่นในเมืองไทย แล้วก็เลยอาจจะเป็นอดีตนะเซียน
ครับ
ก็มีอย่างล่าสุดเนี่ยแพทริกเดโต้เนี่ย ก็ไปเล่นกับคายา FC ก็โดนบุรีรัมย์ไป
อืม
7 เม็ดแล้วติดชุดนี้ด้วย
เกิด
ฟอร์มเข้าตาเลยนะครับน่าจะมือหนึ่งแหละนะแพทริกเดโต้นะก็ comeback มา ทีมชาติอีกครั้งหนึ่งหลังจากช่วงหนึ่งในประกาศเราเล่นทีมชาติไปนะ ตอนอาเซียนคัพช่วงที่เป็นปีโควิดอ่ะตอนนั้นเหมือนเขาจะเรียกนักเตะมาติดทีมชาติ
อืม
แต่ว่ามันมียุคหนึ่งที่พวกบรรดานักเตะลูกครึ่งหรือโอนสัญชาติพวกนี้ฟิลิปปินส์เขาไม่ค่อยดูแลเหมือนเดิม สมัยก่อนเขาบอกเฮ้ยมาเลยจากเยอรมัน
อ่า
มาเลยจากสเปน มาเลยจากเล่นอยู่ไหนอังกฤษเหรอเดี๋ยวมีค่าตั๋วค่าที่พัก
อืม
เดี๋ยวชนะ ผลงานดีเดี๋ยวสมาคมอัดฉีดโบนัสพิเศษต่างหากคือ ดูแลดีกว่านักเตะฟิลิปปินส์แท้ด้วย
ครับแล้วทุกวันนี้เป็นไงครับ
ก็แน่นอนแหละ พอดูแลดีแล้วผลงานมันจะไม่ได้เนี่ย เงินมันก็หมดเหมือนกันนะบางทีการสร้างที่ผมบอกไว้ว่าใช้เงินเนี่ยคือใช้เงินมันซื้อความสำเร็จได้ แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้มีแผนในการรองรับหลาย step เนี่ย คือถ้าเงินคุณหมดเนี่ย เงินหมดก็ใจหมดเหมือนกันนะว่าอันนี้สำคัญที่เหลือตำแหน่งอื่นนี่ไหมอาร์มานี่อากิราโด
ใช่
ถ้าดูจากกองหลังไล่มานะ
ครับ
ของระยองมีใครอีกโจชัวกอมแมนตอนนี้ก็ไปเล่นอยู่กับไหนนะ อุทัยอุทัยตอนแรกเล่นอยู่กับขอนแก่น
อืม โอ้อยู่ในไทยเยอะนะ
บุรีรัมย์มีทาบินัสทาบินัสเพิ่งโชว์ฟอร์มดีเมื่อวานนั่นเองขึ้นภาพพอดีนะครับ มีของเมืองทองก็คือจอห์นแพทริกสตรา นี่ก็เป็นหนึ่งคนที่โชว์ฟอร์มดีนะครับเควินอินเกโซก็อดีตนักเตะของบุรีรัมย์ของ BG
ครับ
นะครับก็ปัจจุบันนี้ก็เล่นอยู่ในเยอรมันนะครับเป็นทีมลีกท้องถิ่นละ
ครับ
ก็มีโอกาสติดทีมชาติตรงนี้โหเดินทางไกลอยู่นะ พวกที่มาจากยุโรปนะครับเป็น FIFA Day ก็มาได้ถ้าอยากติดทีมชาติแพทริกไรเชล ปัจจุบันเล่นอยู่กับกัวลาลัมเปอร์ซิตี้แต่ก่อนก็เล่นอยู่กับพวกประจวบสุพรรณนะครับไรเชล
ครับ อืม ก็
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของไทยรัฐสปอร์ตนะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ